สวัสดีครับ แล้วนี่ก็เป็นแปลงเพาะกล้าของซันคอป ซึ่งซันคอปเพาะกล้ากาแฟไม่เหมือนกับของรายอื่นทั่วๆไป ของเราจะเป็นโรงบ่มที่มีถุงพลาสติกคลุม เพื่อจะได้ให้ความร้อน แล้วรากจะออกดี อัตรารอดสูง แล้วต้นกล้าซันคอปนี้ เวลาจะลงทุนเราทางซันคอปเราก็จะเอาต้นกล้าที่เริ่มแตกรากอย่างนี้ไปลงถุง เพราะว่าการเสียหายจะน้อยที่สุด ตรงนี้ใช้เวลาบ่มอยู่ประมาณ1 เดือน ก็จะเร็วกว่าที่ทั่วๆไปเขาทำแบบปีกผีเสื้อต้องใช้เวลา2 เดือนหรือ3 เดือน กว่าจะตั้งตัวได้อะไรได้ แล้วรากจะยาวแล้วเวลาถอนไปลงในถุงเนี่ยรากแก้วจะขาดบ้างอะไรบ้าง ทีนี้ผลกระทบจากรากแก้วขาดเนี่ย เวลาปลูกไปแล้วเนี่ย เวลาได้ผลผลิตบางครั้งแค่5 ปีหรือ7 ปีเนี่ยต้นกาแฟจะยืนต้นตายเพราะว่าไม่มีตัวรากแก้ว ซึ่งจะเป็นผลกระทบระยะยาวสำหรับเกษตรกรที่จะไปปลูกกาแฟอาราบิก้า ถ้าทำขั้นตอนตามระบบของซันคอปเนี่ย จะมีอายุเก็บเกี่ยวได้ถึง100 ปี แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเมล็ดที่งอกรากเนี่ยไปลงถุงชำแล้วก็เลี้ยงอีก 6-7 เดือนก็สามารถส่งได้เป็นต้นกล้าที่ไม่ข้ามปี ใช้เวลา 6-8 เดือน สามารถลงแปลงปลูกได้เลยนะครับ